มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย เป็นสถาบันการศึกษาในกำกับของรัฐ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นวิทยาเขตแห่งแรกของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน พระนามาภิไธยว่า มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย จากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบ ในขณะที่พระองค์ทรงดำรงพระอิสรยศที่ สมเด็จพระบรมโอษาธิราชสยามกุฏราชกุมาร ด้านการบริหารประกอบไปด้วย พระเดชพระคุณพระกิตติสารสุธี รองอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สำราญศรีคำมูล ผู้ช่วยอธิการบดี และยังได้แบ่งส่วนงานบริหารวิทยาเขตออกเป็นสามส่วนงานดังนี้ พระมหาโชควัฒน์อาภากโร เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขต กำกับดูแลปฏิบัติหน้าที่บริหารงานงบประมาณ บริหารงานบุคคล งานการเงินการบัญชี โดยมีเจ้าหน้าที่ในสายงานประกอบไปด้วย นางสาวกฤชกรกมลพร เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน นางสาวสยุมพรชีพไทยสงฆ์ นักวิชาการพัสดุ นางสาวทวีวัฒน์ทองเงิน นักวิชาการเงินและบัญชี นางสาวรัติการบุญญานันท์ นักวิชาการเงินและบัญชี นายปรีชาเรืองดาว นักการพันโลง นายสมเกียรติแสงสว่าง พนักงานขับรถ และนายอนวัฒน์แสงสว่าง พนักงานขับรถ
สถาบันของไทยเน้นพุทธศาสนา ศาสนาศาสตร์ใช้ประกาศ
พระครูพิสิทธิ์ธรรมนิเทศ เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการ พร้อมเจ้าหน้าที่ในสายงานที่รับผิดชอบภาระงานต่างๆ ประกอบไปด้วย พระสุธารักษ์ธรรมารักโข นักวิชาการศึกษา ดูแลด้านครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน นายไพรัตน์ธรรมิกะ เจ้าหน้าที่ห้องสมุด นางสาวอุไรเรืองดาว บรรณารักษ์ และนายอัศวินคงชำนาญ นักวิชาการคอมพิวเตอร์ ร่วมกันดูแลรับผิดชอบภารกิจ การบริหารวิชาการ การประชาสัมพันธ์ การอบรมสัมมนาข้อมูลสารสนเทศ และการวิจัย ดำเนินงานวิชาการแก่ชุมชน การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม การจัดอบรมค่ายพุทธธรรม เป็นต้น โดยจัดโครงการบริการสังคมด้านต่างๆ ดังนี้ โครงการจัดกิจกรรมวันสำคัญของชาติและศาสนา เช่น วันมาฆบูชา เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า วันพ่อแห่งชาติ วันแม่แห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกถึงคุณบิดามารดา เพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที โครงการอบรมค่ายพุทธบุตร เพื่อส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ ใส่ใจคุณธรรม โครงการสัมมนาด้านภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาทักษะของนักศึกษา และโครงการประเพณีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเป็นต้น
มหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยของสงฆ์ไทยชื่อดังก้องฟ้า บริการพุทธศาสตร์ไปทั่ว
พระครูวิพัฒน์ธรรมวิจิตร เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยศาสนศาสตร์ พร้อมคณาจารย์ และทีมเจ้าหน้าที่ในการประสานงานประกอบไปด้วย ว่าที่ร้อยตรีกมลวิทย์ภาคสุภาพ เจ้าหน้าที่บริหารทั่วไป นางประทินอุปนันท์ เจ้าหน้าที่ประกันคุณภาพการศึกษา นายณัฐชัยภูสิทธิ์ศรีมาลี และนายกิติการกฎนอก ดูแลเรื่องทะเบียนนักศึกษา และมีภารกิจในการจัดการศึกษาตามนโยบายของมหาวิทยาลัย เสริมสร้างให้คณาจารย์มีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพ โดยให้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ในฐานะความเป็นอาจารย์ ส่งเสริมการพัฒนาการเรียนการสอน และผลิตบัณฑิตออกสู่สังคม การติดตามประเมินการศึกษา ในปัจจุบันนี้ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย ได้เปิดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ในระดับปริญญาตรีภาคปกติและภาคนอกเวลาราชการดังนี้ คณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม ประกอบไปด้วยอาจารย์ประจำหลักสูตรดังนี้ พระครูธรรมธรมรินทร์กิติปาโร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ พระมหากรทัตกัมพุวันโน พระครูพิสิทธิ์ธรรมนิเทศ พระมหาไพจิตรอุตตมธรรมโม ด็อกเตอร์ และนายชาญพัฒน์ขำขัน คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาการปกครอง ประกอบไปด้วยอาจารย์ประจำหลักสูตรดังนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พนัสด้วงติรี ดอกเตอร์มนตรีรอดแก้ว นางณัฐพัฒน์อยู่ประภัย นายอาทิตย์ชูชัย นายวรวุฒิสุขสมบูรณ์ และนายชัยยาเรืองดี คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ ประกอบไปด้วยอาจารย์ประจำหลักสูตรดังนี้ พระครูวินัยการโกวิท พระมหาสายันเปมศรีโร ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สำราญศรีคำมูล นายสนิทวงศ์ป้อมหิรัญ และนางสาวนฤมลชุ่มเจริญสุข มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี ภาคปกติและภาคนอกเวลาราชการเสาร์อาทิตย์ ติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายจัดการศึกษา หรือโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ สอง แปด สี่ แปด หนึ่ง พระมหาไพจิตรอุตมะธัมโม ด็อกเตอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม สาม สอง หนึ่ง เก้า นายสนิทวงศ์ป้อมหิรัญ ศูนย์ แปด สอง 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 สาม เก้า สอง ห้า หก ด็อกเตอร์มนตรีรอดแก้ว ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า ห้า นางณัฐพัฒน์อยู่ประภัย ติดต่อสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมของทุกปี
ศาสนา ศาสนศาสตร์ใช้ประกาศ